สวัสดีครับ
เครื่อง 1.9
คลิปนี้เรามาดู Mitsubishi L200 STRADA GLS 2.8 ปี97 ครับ คันนี้เป็นรถบ้านนะครับ ผู้หญิงใช้งาน ภาษีเต็ม เอกสารชุดโอนครบครับ รถหน้าเดิมหลังเดิมนะครับ ภายในสะอาด สีสวยทั้งคัน เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ 2,800 ซีซี ช่วงล่างแน่นครับ เลี้ยวซ้ายสุดขวาสุดไม่ดัง แอร์เย็นยางดีทั้ง 4 เส้น พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยพาวเวอร์นะครับ ติดตั้งคอกแจ้งลงเล่มแล้วเรียบร้อย ของเหลวเพิ่งเปลี่ยนใหม่ครับ อันนี้ติดตั้งเครื่องเสียงเพราะๆนะครับ ฟังสบายๆ ท่านใดสนใจรถคันนี้ก็ติดต่อไปตามที่อยู่ด้านล่างคลิปนะครับ ราคาเปิดขายที่ 98,000 บาทครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ ขอบคุณครับ